สวัสดีครับยังอยู่กับช่อง กันเองสบายสบาย กินง่ายอยู่ง่ายหลับง่ายนอนง่าย นะครับ
เหรอจ๊ะ
อ่าเชิญนะครับผมนะ สบายสบายนะครับกันเองกันเอง
แล้วห่อละห้าจ้า
กันเองแบบสบายสบาย นะครับหมูปิ้งรอบดึกนะครับ หมูปิ้งรอบดึกสูตรโบราณแม่สมจิต นะ นะครับนี่แม่สมจิตต้นต้นตำรับสูตรโบราณ สาวอ้อๆวัยแปดสิบสองปีนะ สุขภาพร่างกายยังแข็งแรงนะครับ นะ
อ่ะอันนี้นะ
แต่ผมไม่แข็งแรงแล้วผมอ่อนแอแล้ว สนใจ
เหนียวข้าวเหนียว
สนใจมาได้นะครับพหลโยธินห้าสิบสอง ตรงข้ามโลตัส ตรงข้ามร้านแชมป์ ลูกชิ้นเนื้อวัวแชมป์ใน แล้วก็อยู่ข้างๆร้านเจ๊คุ้งนะครับเนี่ยครับตามนี้ นะครับเกาเหลาเลือดหมู ก๋วยจั๊บ ข้าวต้มแห้ง นะ สนใจมาได้นะครับติดต่อได้ชิมได้ แซ่บนุ่ม ละลายในปาก นะจ๊ะ นั่งนั่งแล้วก็ปวดแอวก็เดินเอามาย่างมาย่าง
หลับแล้วหลังใส่ไหว
เอาหมดแล้วเบียร์ เติมไหม
เลี้ยงเหรอ
เอาเลี้ยงสิกลัวอะไรจะเอาปะล่ะ
กินไม่ได้ด้วย
อ่า บอยไปจัดให้พี่กุ๊กไก่นะ เดี๋ยวจะหาว่า ป๋าไม่แฟร์
เดินไปเลยน่ะเดินไปเลย
เฮ้ยป๋ากำลังไลฟ์สดอยู่
หิ้วช้างมาด้วย
เธอจะซื้อเท่าไหร่เธอก็ซื้อไปสามร้อยนะ
เหนียวเก็บ
อย่างนี้โอเคใช่ไหม
ซื้อหมูปิ้งแม่มากินสักทีเนี่ย
เราก็สั่งไปแล้วสี่สิบบาทนั่น
จะได้กินข้าวหมูปิ้งใช่ไหมสี่สิบ
มีตั้งหาก นั้นไปซื้อเบียร์
ให้เก็บเขาด้วย
เออ แล้วก็อย่าลืมเนี่ยโซดาโซดา
ลีโอลีโอมา เออนั่นแหละช้างอะไรแล้ว ไม่ข้าวหมูปิ้ง เอาไฮเนเก้นกุ๊กไก่มาขวดหนึ่งแล้วก็เอาช้างมาสอง
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวพี่ไก่จะหนีนอนแล้ว
ไม่เอามาสองขวดเลยอ่ะ
ขาวโป๊ะแล้ว
กุ๊กไก่กินขวดเดียวแต่มันขับรถนะช้างมา
กลัวอะไร อย่าพูดอย่างนั้นไอ้พี่กุ๊กไก่ ดูถูกไปได้เขาไม่เคยเมา
ขับรถรู้
อ่ะโฆษณาหน่อย เต้นด้วย เต้นยังไง ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก หมูปิ้งจ้าพูดด้วย
หมูปิ้งจ้าหมูปิ้งห้าบาทห้าบาทห้าบาทพอเดี๋ยวก็หล่อนไม่หมดเหมือนแลคเตอร์ซอยห้าบาทอันนี้หมูปิ้งห้าบาท
แซ่บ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  ปิ้งแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
ควันอะไรวะเนี่ย ถ่าน
ไม่ใส่อะไรมา
ถ่านได้ที่ถ่าน
มีที่ฐานใช่ไหม
ถ่านไม่ค่อยดี เดี๋ยวไปเช็ดไอ้นั่นความ
หมูปิ้งนะจ๊ะหมูปิ้งสนใจติดต่อได้นะจ๊ะ ศูนย์เก้าสี่สี่หกหกห้าเจ็ดแปดอ่าไม่ใช่ หมูปิ้งมาละห้าบาทจ้า ซื้อสิบไม้แถมหนึ่งไม้นะจ๊ะ มีน้ำจิ้มแถมให้ด้วยนะจ๊ะน้ำจิ้ม
เกือบเขานี่
เสียบ เสียบนี้ก็ได้นะจ๊ะเนี่ยเสียบนี้ก็ได้ <laughs>
ไม่ว่าเลยเข้ามาจอดได้
จ้าเข้ามาจอดได้เลย
เปล่า กว่าจะเก็บเสร็จนี่นานแล้วนะ
ซื้อสิบไม้แถมหนึ่งไม้นะจ๊ะมีน้ำจิ้มด้วย
ไปว่าลูก
ข้าวเหนียวก็มีนะข้าวเหนียวก็มี ไม้ละห้าบาทนะครับไม้ละห้าบาท
ไม่ไหวแล้วพี่เล็กจากหัวให้หนูใหม่แล้วเนี่ย
ซื้อสิบไม้แถมหนึ่งไม้นะจ๊ะ
โอนได้ไหมครับ
โอนได้นะจ๊ะโอนโอนได้ อ้าวเรียกเรียกแขกนะมาเต้นเต้น
ไม่เอาอ่ะ
<laughs> เอาลองชิมดูก่อนก็ได้
จิ้มไหมน้ำจิ้มไหม
แล้วข้าวเหนียวห่อหนึ่งครับ
จิ้มไปด้วยนะแซ่บๆนะบอก
เอาข้าวเหนียวหนึ่งห่อ
จิ้มแจ่วก็แถม
เมื่อก่อนขายที่สองที่สามเนี่ย
ใช่ใช่วันนี้แม่วันนี้แม่ห้าววันนี้แม่ห้าวคุณแม่ห้าววันนี้
ไม่แม่แกไม่สบายอยากนอนพักผ่อน นั่งก็
ไปซื้อประจำแต่ก่อน
ตามคน
สแกนได้เลยครับ ขอบคุณครับผม
ห้าห้า ปกติพี่ก็เที่ยงคืน
ใช่
อ่าทุกวัน
สนใจก็มาอุดหนุนได้นะครับผม
เร็วหน่อย
หมูปิ้งสูตรโบราณแม่สมจิต คุณน้องเล็ก ต้องมีคนนี้ด้วยคนสำคัญคือลูกเขย นายกัญญาแจ่มไทยสงฆ์หรือกันเองทศกัณฐ์รามสูรนะครับ
ขายไม่ได้เพราะมึงนี่แหละ พัฒนาจริง
เพราะว่า
อยากอยากมีอยากมีอยากมี อยากมีแบบปกติบ้างแต่นี่อยาก
ต่อไปอาจจะมีสาขาของลูกเขยก็ได้สูตรโบราณแม่ยายแม่ยาย
อยากมีมุม
อ่าลูกเขย นะ อาจจะเปิดประมาณอายุหกสิบปีเปิดเกษียณก่อนนะ
อย่าไปริมถนน
เปิดเกษียณหกสิบปีก่อนนะเดี๋ยวจะมาขายเอง แม่อยู่ถึงถึงหกสิบปีผมอยู่ แม่อยู่ถึงจนถึงผมอยู่อายุหกสิบปีนะ ผมหกสิบปีน้องเล็กก็หกสิบห้า
แล้วจะเอายังสี่สิบเธอก็ซื้อไปเอายัง
ก็เอาไปได้ก็สี่สิบบาทอะ
เริ่มไม่ทัน
ห้า
วันนี้จะหมดเร็วเพราะมันไม่ได้เยอะไม่ถึงเที่ยงคืนด้วยซ้ำ
สิบ สิบห้ายี่สิบยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแถมหนึ่งไม้ใช่ไหมเอาไปห้าสิบ
ต้องกุ๊กไก่เพื่อนของใคร จ้าเปิดเลยจ้า
อ๋อเชิญเลยครับผมเอาให้ให้ให้ลูกค้าก่อน
ไปจ้า สิบแถมหนึ่ง
เอาสี่ไม้นะจ๊ะ แต่ถามว่ามันดีกว่าผลไม้ไหมมันดีกว่านะ เพราะเพราะผลไม้มันมันลด ต้องมานั่งเฝ้าอีกอันนี้คือขายเสร็จก็คือจบจบแล้วก็นอน ขายผลไม้นะ แล้วยิ่งนานยิ่งน้ำยิ่งน้ำหนักลด มันเหี่ยวลงเรื่อยๆ ก็ถือว่าโอเคอยู่ <coughs> มันไม่ซื้อน้ำแข็งมาล่ะ น้ำแข็งพอปะล่ะ ร้านไอโบอะ ไม่เป็นไรนะถ้าไม่พอป๋าป๋ามีโปรให้ทั้งคืน <laughs> ถ้าไม่มีก็ยืมแม่ยายก่อน นะครับอย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ หมูปิ้งรอบดึกนะครับ ซอยพหลโยธินห้าสิบสองนะครับหมูปิ้งรอบดึกแม่สมจิต น้องเล็ก ทศกัณฐ์รามสูรกันเอง กัญญาแจ่มใจสงอยู่ช่องเดียวกันหมดนะครับผม อย่าลืมเข้าไปติดตามด้วยนะครับ TikTok กันเอง นะจ๊ะ เนี่ยแม่ค้าก็แซ่บ แซ่บจริงๆ ก็ อย่าลืมอุดหนุนกันนะครับ ก็ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด แชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ช่องกันเองนะครับผม และอีกเครื่องหนึ่งก็คือช่องทศกัณฐ์รามสูรนะครับ TikTok กันเองนะครับผม Facebook ก็กัญญาแจ่มใสสงฆ์นะครับ แล้วก็ทศกัณฐ์รามสูรนะครับ ขอบคุณครับและก็สวัสดีครับผม